เคเกน่อยวังรัเอาด้วมอะวังระวังเอนะวังเอานะเอ้ยแนไทยระวังเานาบอกว่าอะไรวังเอานะเด็กอย่าไปอะไรเด็กอย่าไปบึงนะมันมีอะไรมันมีรืเขีนะเรืเขจะทำอะไรครับเรืเขีจะัดนะ จะอนันตราย<ด>ไปน้ยยยอยเลยระวังตุจนะจบอกคนขับสิลูกพ่อไม่ได้เป็นคนขับ, <c oughs> บอุบานนบอตาคนขับครับ